สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะ วันนี้นะคะจะมีจัดส่งรถนะคะ รุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะสองคันด้วยกันนะคะ กุ้งก็เลยอยากจะพาลูกค้านะคะ ไปชมรถสวยๆก่อนส่งนะคะ เพราะว่า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังเล็งร้านเราอยู่นะคะ และอยากจะรู้ว่าก่อนจะรถก่อนส่งเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง กุ้งก็จะพาไปดูนะคะ เพื่อลูกค้าที่อยากจะจับจองออนไลน์ไม่สะดวกมาทดลองขับนะคะ จะได้รู้ว่ารถเราสวยแค่ไหนนะคะสำหรับรถสองคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ รถจดทะเบียนอยู่ที่ปี สองห้าหกสาม ทั้งสองคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันแรกเลยนะคะ ค่ะสำหรับคันแรกนะคะจะเป็นรถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้นะคะ ทางร้านนะคะได้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองทุกกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เช็คระบบไฟทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนสีนะคะจะเป็นสีเดิมๆไปเลยลูกค้าชอบสีเดิมๆนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ จะเป็นรถขนาด สามสิบสอง แรงม้านะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ที่ร้านไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากล้างนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะจะติดเป็นอุปกรณ์ชุดใบดันหน้านะคะ แล้วก็เบาะก็เป็นเบาะเดิมจากโรงงาน หลังคาก็หลังคาเดิมๆดูได้ทั้งหมด สีจะเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ ตัวยางล้อหน้าล้อหลังนะคะ ยางหน้าสีกระทะนะคะ สีเดิมนะคะ ยางหลังก็ยังสวยอยู่นะคะ ตัวไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะ ก็เป็นเดิมๆนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะติดเป็นใบดันหน้ากับตัว ตัดหญ้านะคะ ตัวท้ายรถนะคะก็เป็นสีเดิมๆนะคะ ให้รู้ไปเลยว่ารถหกสามนะคะ ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำสีใหม่ รถก็สวยแล้วนะคะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ติดอุปกรณ์หลังเป็นตัวเครื่องตัดหญ้าของ แอล ซี เอส นะคะ ขนาดหนึ่งเมตรสิบนะคะ ขนาดรวมขาสกีอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบแปดเซนนะคะ ค่ะสวยเลยทีเดียวนะคะสำหรับเครื่องตัดหญ้า แอล ซี เอส นะคะ ท่านใดสนใจมีขายแยกที่ไม่ต้องซื้อติดกับตัวรถก็ได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะสำหรับเอ่อ แอล ซี เอส นะคะ สีตัวซุ้มล้อกระทะนะคะ สีตัว ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีเดิมสีเดิมเลยสวยนะคะ ตัวนี้ทางช่างที่ร้านเรานะคะ มีการ ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมจัดส่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปลายทางอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะอำเภอศรีราชานะคะ สีเดิมๆเลยเขาก็ยังสวยอยู่นะคะ ลูกค้าไม่ให้ทำสีนะคะ ลูกค้าบอกสีเดิมๆไปก็สวยแล้วนะคะ ถัดมานะคะคันนี้กุ้งไปขโมยรถมาทำรีวิวก่อนส่งนะคะ เป็นตัว แอล สามสองหนึ่งแปด เช่นเดียวกันนะคะ ช่างยังเอ่อยังเก็บรถไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าเอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่เช็ดรถนะคะ ยังไม่ได้เช็ดรถแต่ก็เงาขนาดนี้นะคะ ตัวยางหน้านะคะ ยางหน้ายังสวยอยู่เลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้ขัดเคลือบเงานะคะ ยังล้างไม่เสร็จไปขโมยมารีวิวก่อนนะคะ สีตัวรถนะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะ สีเดิมๆเงาแวบเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันมาดูห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ตัวเบาะก็ยังเป็นเบาะเดิมๆนะคะ รถทั้งสองรุ่นนี้นะคะไหนขอดูไมล์นิดนึงนะคะ คันนี้ สี่ร้อยหกสิบสาม ชั่วโมงนะคะ มาดูไมล์ได้นะคะ เห็นไหมคะ คันเมื่อกี้นี้ก็อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ ไม่เกิน ห้าร้อย ชั่วโมงค่ะ รถสวยมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อเป็นอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ใบดันหน้ากับผานพรวนหลังนะคะของ แอล ซี เอส นะคะ ผาน ห้า นะคะ สำหรับคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ค่ะ ได้เป็นชุด อุปกรณ์หลังเป็นตัวใหม่เลยนะคะ ค่ะ รถจดทะเบียนของทั้งสองคันนี้นะคะ จดทะเบียนอยู่ที่ปี สองห้าหกสาม นะคะ เป็นรถค่อนข้างใหม่ปีเลยนะคะ เอ่อ เดิมๆทุกอย่างนะคะ วันนี้ที่เราเอามารีวิวกันนะคะ ไม่ได้ทำสีเลยค่ะ สวยเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เหลือแค่เช็ด ล้าง นะคะ เช็ดเคลือบเงากับทางช่างนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ รถ รถของทางร้านพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะ ที่เตรียมจะจัดส่งวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาทดสอบรถนะคะ ก็สามารถขอคลิปขอรูปเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถส่งตรงปกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ